สบายดี สบายดี สวัสดี FC เบิดสุขุสุคนพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็คนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณกำลังใจ FC เบิดสุขุสุคนที่ผ่านมาคอยติดตาม คอยสนับสนุน จนว่ามื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้หั้นแหละพี่น้อง ขอบมุกขอบใจหลายๆ น้องเมฆเพิ่นอาบน้ำเด้อพี่น้อง ก็สิเสียงอันไห้แน่ ลิลลี่เพิ่นเอาเมฆอาบน้ำ แถลงแบบแจ้งเนาะ เมื่อวานนี่เฮาก็ได้ไกล่เกลี่ย ไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายหั้นแหละ ตกลงแบบก็ลงเอยด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ ทีแรกก็บ่อยากลงเอยด้วยดีปานใด ลงเอยด้วยดีแล้ว นี่ก็เป็นใบอันสำคัญ คือเฮาสิไปเซ็นหย่ากันมื้อนี้กับกาน่าเด้อพี่น้องเด้อ อ้นกับกาน่าก็สิได้จบกันมื้อนี้แหละพี่น้อง ขอบมุกขอบใจผู้ที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็คนที่คอยเบิ่งคอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาถึงขีดสุดท้ายว่าซี่ซะ ต่างฝ่ายต่างอันอิ่มเอิบทั้งสองฝ่าย เฮาก็สิเคลียร์กันง่ายแน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะยังฮักหรือว่ายังอันมีใจอยู่ มันก็สิยากจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ คันแม่นว่าต่างคนต่าง ฝ่ายนี้ก็ใจก็ออกแล้ว ฝ่ายนี้ก็ใจก็ออกแล้ว มันก็สิง่ายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ส่วนอันกาน่ากับอ้นนะ คือมันอันสิจบกันมื้อนี้พี่น้อง อ้นก็ได้มอบมา รถหนึ่งคันให้เพิ่น เพื่อเป็นอันต่อแข้งต่อขาว่าซี่ซะ มีรถมีรางไปเฮ็ดงาน คือมอบให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ รถจักรอันเวฟคันหนึ่งให้เพิ่น พ่อเพิ่นกะ เพิ่นขอแค่นั้นนะพี่น้อง ขอให้แบบมีอัน คันสิไปบ่มีหยังกะ แบบมันบ่มีรถพายานพาหนะที่ว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อ้นก็เลยให้ไป เฮาก็คุยกันด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ กะบางทีเฮา มันอันอีสังล่ะ บุญวาสนาว่าจั่งซี้ซะ ว่าซี้ซะ บุญวาสนาเฮามา เฮาร่วมสร้างกันมาพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บางทีเพิ่นอาจจะเลิกกับอ้นไป อาจจะเจอคนที่ดีกว่าก็มีเนาะพี่น้อง คนที่ดีกว่า คนที่คอยสนับสนุนหรือซัพพอร์ตเพิ่นดีกว่านะพี่น้อง แบบอยู่นำเฮาบัดมันสิบ่นะ มันอาจจะบ่ดีปานใดว่าจั่งซี้ซะ เพราะว่าอ้นก็บ่แม่นคนดีเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนก็เข้าใจดีเนาะ คือว่า คนเฮาก็มีดีแล้วก็มีในด้านดีแล้วก็ด้านบ่ดีเนาะ ปะปนกันไปหั้นแหละว่าซี้ซะ ข้อยก็แบบมันบ่แม่นอันคู่เซิ่งกันและกันแล้วอะนะ ให้เพิ่นไปเดินทางในสิ่งที่ว่าต่างคนต่างมักว่าซี้ซะ ต่างคนต่างพอใจเนาะ ส่วนนั้นกาหน้าเพิ่นก็ยังอยากเล่นอยากกินอยากเที่ยวนี่ก็ บัดนี้ก็เต็มที่เลยนะพี่น้อง บ่มีการห้ามการหยังละ เพราะว่าเฮาเลิกกันเนาะพี่น้องเนาะ คำว่าเลิกกันแล้วก็คือได้จบ ส่วนเป็นลูกเนาะพี่น้องเนาะ ลูกนี่ก็คือได้อยู่นำอ้นเด้อพี่น้องเด้อ ลูกนี่ก็อ้นก็คือว่า FC ก็ฮู้เนาะว่าอ้นทำหมันแล้ว กาหน้าคันมีเมียใหม่หรือว่าจั่งใดก็ ลาวยังมีสิทธิ์มีลูก ส่วนอ้นน่ะบ่สามารถมีได้แล้ว อ้นก็เลยขอนี่ ลูกนี่คือให้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ลำบากปานใดอ้นก็ต้องได้เลี้ยงเขาจนใหญ่ เพราะว่าอ้นก็มีแค่น้องลุงกับน้องเมฆได้บัดนี้พี่น้อง แล้วก็แม่สิคอยมาอยู่นำ แล้วก็หลาน เรื่องต่อๆ ไปสิไปทางใดต่อก็จั่งสิมาบอก FC อีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ลางคนก็อาจจะสงสัยคลิปนี้ แต่ว่ามีคลิปต่อไปพุ้นละจั่งสิการเจรจาเนาะ บ่ได้เจรจาหยังหลายดอกพี่น้อง มีแต่คือเฮาเว้ากันแล้วตกแตกแล้วเมื่อวานนี้ มีแต่ไปเซ็นกันทั้งสองกำสองฝ่าย แล้วก็ฝ่ายชายก็เสียทางฝ่ายชาย ทางฝ่ายหญิงก็เสียทางฝ่ายหญิง จั่งซี้นะ เพราะว่าเฮาหั้นต่างคนต่างเลิก เฮาต้องได้เสียคนละครึ่งจั่งซี้ซะพี่น้อง ถ้าแม่นว่าทางฝ่ายหญิงอยากปะทางฝ่ายเดียว คือผู้หญิงต้องได้เสียอันเฒ่าแก่ให้ซี้ซะ สมมุติว่าฝ่ายชายอยากปะ หรือว่าอ้นบ่อยากปะเลยแบบซี้ซะ สมมุติว่านี่เนาะ สมมุติว่าก็น่าต้องได้จ่ายค่าดองที่ค้างไว้ให้อ้นได้ แต่นี่อ้นก็แบบคนบ่มักยากปานใดนะพี่น้อง โอ้ ยุง คนบ่ได้มักยากปานใด แบบว่าเฮาคุยกันเคลียร์กันในเฮือนเนี่ยมันแล้ว ทั้งสองก้ำสองฝ่าย แล้วก็พอเฮาไปขึ้นไปเซ็นพุ้น มันจะบ่ได้มานั่งเถียงกันน่ะนะพี่น้อง ว่าซี้ซะ มันบ่ต้องมานั่งเถียงกัน เว้าให้มันแล้ว แล้วก็แล้ว ไปพุ้นแล้วก็ย่างมาเซ็น ทางนี้ก็ย่างมาเซ็น แล้วก็พยานหลักฐานแค่นั้นแหละพี่น้อง ก็คือจบพิธีเนาะพี่น้องเนาะ จบพิธีก็อ้นก็สิมากล่าว แล้วก็สิมาอ้างให้ FC เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิหาว่าสร้างละคร สร้างคอนเทนต์ ผู้ลางคนที่บ่มักข่อยเนาะ ก็บางทีก็อาจสิสะใจ หรือดีใจ กะหลายเนาะ ดีใจ ผู้ลางคนกะสงสารลูกเฮา อีต้น หรือว่าอันผู้เห็นใจเฮากะหลาย ว่าจั่งซี้ซะ มีทั้งด้านบวกและด้านลบ แต่ส่วนมากนะเขาเห็นเฮาแบบ คันเฮาล้มแล้วเขาพร้อมจะเหยียบ ว่าซี้ซะพี่น้อง ส่วนมาก เพราะว่าเป็นหยังภาพออกไปมื้อวานนี้ สิเลิกกันแนวใด คือว่าพากันม่วนกินเหล้ากินเบียร์ การเลิกกันบ่จำเป็นต้องสิมานั่งโศกนั่งเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่อยากให้แบบตัวเองสิมาคิดให้ว่า การเลิกลากันเนี่ยต้องมาเสียน้ำตาอีกต่อไป เพราะว่าเฮาเสียมามากพอแล้ว ว่าจั่งซี้ซะ เฮาเสียมามากพอแล้ว และเฮาบ่จำเป็นต้องว่า มื้อเฮาตกลงกัน เคลียร์กัน แล้วเฮาต้องมานั่งไห้หรือว่าโศกเศร้าเสียใจหั้นนะ ข้อยเลยคิดแบบนี้ ผู้ลางคนก็ตัดใจก็ตัดใจบ่ได้ ยังฮักอยู่ แล้วก็อ้นก็สิบ่ได้ออกมาเว้าชี้แจงแบบนี้ ตัดใจบ่ได้ มันก็ต้องมีน้ำหูน้ำตาจั่งซี้ว่าซี้ซะ แต่นี่ฮะ คือว่าเฮาตัดใจได้ การที่ว่าเฮาแสดงออกไป บ่อยากให้เฮามีความเครียดอิหยังต่างๆ นานา อยากให้ม่วนทั้งสองฝ่ายว่าซี้ซะ บ่ว่าทั้งฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะพี่น้อง ที่ว่าพากันม่วน ปู่ก็เอาเป็ด เป็ดของปู่เองได้ มาฉลอง เบียร์หนึ่งลัง แม่เฒ่าน้อยก็ลังหนึ่ง อ้นก็สองลัง แบบม่วนกัน คือว่า มื้อสุดท้ายแล้วเนาะ ที่เฮาจะได้มากินซุมแซวร่วมกัน แบบนี้หั้นนะพี่น้อง เอ๊ะ ว่าคนเลิกกันคือสิอันนั้น คือสิแบบนี้ แบบนี้หั้นนะ แม่เฒ่าน้อยเอิ้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ บัดนี้ก็รอติดตามชม ສະບັບ <laughs> ສຸດທ້າຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບມົກຂອບໃຈທຸກກຳລັງໃຈຫັ້ນແຫຼະ ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ທັງຄົນກຽດແລ້ວກະຄົນບໍ່ກຽດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືວ່າແຫຼະ ເຮັດຢູທູບກະສ່ຳດາບສອງຄົມ ວ່າຈັ່ງຊີ້ຊະ. ຈັ່ງໃດກະຂໍກຳລັງໃຈແດ່ເດີຈ້າເດີ <laughs> ຂໍກຳລັງໃຈ FC ຈາກຄົນທີ່ອັນເພິ່ນຮັກຂ້ອຍວ່າຈັ່ງຊີ້ຊະ ຈາກ FC ທີ່ແທ້ຈິງ ຄົນທີ່ຮັກຂ້ອຍ. ຂອບມົກຂອບໃຈທີ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄຽງຂ້າງຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນຈົນຮອດມື້ນີ້ ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆຈ້າ. ດຽວລໍຊົມບັດພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ບາຍບາຍ. ເອົາ ໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ້ອຍລາວເອີ້ນແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງໄປອັນເຊັນເອກະສານໃຫ້ລຽບຮ້ອຍສາກ່ອນ ເພິ່ນຊິໄດ້ມາແຈ້ງ FC ອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ແລ້ວກະສ່ວນຊ່ອງຂອງການາ ອ້ນກໍມອບໃຫ້ເພິ່ນໄປເລີຍ ແລ້ວກະໃຫ້ອັນສຸພາບເປັນຄົນດຶງເອັກເຊັນເຂົ້າອັນທາງເຂົາ ເຮົາກໍຈະບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງກ່ຽວ. ແລ້ວກະຄ່າລ້ຽງດອກລ້ຽງດູນະ ກໍຄຸຍກັນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວວ່າ ແລ້ວແຕ່ນະ ແລ້ວແຕ່ອັນຜູ້ພໍ່ວ່າສຳນຶກວ່າເປັນມີລູກວ່າຊີ້ຊະ ບໍ່ໃຫ້ກໍໄດ້ວ່າຈັ່ງຊີ້ຊະເນາະ. ຖ້າເພິ່ນວ່າສຳນຶກວ່າ ອັນຕາເມກມີເປັນລູກເພິ່ນ ຢາກສົ່ງນົມສົ່ງຫຍັງກະ ແຕ່ວ່າປູ່ເວົ້າວ່າຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງໄດ້ໃຫ້ ປູ່ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊີ້ດອກ ຈັ່ງໃດກໍລູກສົ່ງ. ແຕ່ວ່າອ້ນວ່າຖ້າບໍ່ມີແລ້ວກໍຢ່າ ຄືກັນກັບ ອ້ນເວົ້າງ່າຍໆ ແບບຄືກັນກັບອັນພໍ່ນາງລຸງຫັ້ນແຫຼະວ່າຊີ້ຊະ. ຜູ້ຊາຍເນາະ ຄັນອັນແລກໆກໍຊິຄິດຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄັນແມ່ນວ່າຕອນ ຄັນມີໃໝ່ນີ້ແຮງແລ້ວເລີຍເດ້ ບໍ່ຄືແມ່ຍິງເດ້ພີ່ນ້ອງ ແມ່ຍິງຄືຖິ້ມບໍ່ໄດ້. ໂອເຄເນາະຈ້າ.